วันนี้นะคะจอยก็ขนของมาลงที่บ้านสวนค่ะทุกคน โอ้โหบอกเลยว่าอากาศร้อนเหมือนซ้อมตกนรกทั้งที่ยังไม่ตายค่ะ เปิดประตูต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านสวนชวนฝันจอยจี้นะคะ วันนี้ฉันก็เดินทางมากับเพื่อนสาวพาวเสน่ห์เท่ระบทเถิดเทิงนะคะ ส่วนอีพ่อกับลูกสาวก็จะตามมาพรุ่งนี้แล้วก็ญาติของฉันทั้งหลายสิบกว่าชีวิตนะคะอ่ะโบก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 นะคะทุกคนเป็นทุกอย่างแล้วนะคะ เว้นเป็นคนดีค่ะ และนี่ก็คือรถขนของจากกทมมาที่สุพรรณบุรีค่ะ โอ้โห งงใช่ไหมล่ะว่ากูขนอะไรมาเยอะแยะตะแปะไข่หมูค่ะ เป็น prop ในการตกแต่งบ้านสวนของฉันที่ซื้อสะสมไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนนะคะ คือมีความฝันอยากจะมีบ้านสวนมานานแล้ว เห็น prop อะไรที่ตกแต่งบ้านสวนก็จะทยอยซื้อเก็บเอาไว้ค่ะนะ ระหว่างนี้ก็ขอเอาปลามาลงนิดนึงนะคะ จะซื้อปลาคาร์ฟมา สามร้อย ชีวิตนะคะ เป็นปลาตัวเล็กๆนะคะ หวังว่าไม่เกิน สาม ชาติอาจจะโตและแหวกว่ายในลำธารและธาราของบ้านของฉันค่ะ เราก็เอาน้องมาแช่ไว้ก่อนแล้วก็นี่ค่ะโอ้โหกางเกงลายดอกเสื้อดำรองเท้าแตะหมวกสานมาเลยค่ะ เป็นชาวสวนเต็มตัวนะคะ และพี่ๆเนี่ยก็เริ่มทยอยนะคะ ยกอุปกรณ์นะคะ ในการตกแต่งบ้านสวนฉันลงแล้วค่ะ ฉันซื้อนะคะเคาน์เตอร์ไม้ไผ่อันนี้มาเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีค่ะ แต่เก็บไว้ที่ออฟฟิศนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีก็ได้ใช้แล้วค่ะ ขนมาที่บ้านสวนด้วยนะคะ หนักมากเลยจ้า แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะคะ นี่ความลำบากยากเข็ญมันมีต่อจากนี้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาหลังคามุมจากของเขาเนี่ยมาวางให้หลังคาใหญ่มาก จริงๆแล้วฉันมีซุ้มไม้ไผ่ใหญ่กว่านี้อีกนะ แต่มันเอาขึ้นรถมาไม่ได้ค่ะ หลังคามันจะหักค่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ไม่เอามาแล้วก็เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่มาลงที่นี่นะจ๊ะ พี่เขาก็ยกแบบทุลักทุเลมาก เพราะว่ามันต้องข้ามสะพานแล้วก็มันติดไอเนี่ยไฟปิงปองที่มันระยงระเยงระยางอยู่ข้างบนนะแก แต่ว่าด้วยความบักบั่นมานะนะคะ อดทนพยายามนะคะ ของพี่เขาก็ทำให้เขาสามารถยกนะคะ หลังคาซุ้มไม้ไผ่นะคะ มาติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนจ๋าตรงนี้เราจะไว้วางเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เป็นนมเป็นน้ำน้ำแข็งนะคะ แล้วก็แบบเอาอาหารกรุบกริบระหว่างปาร์ตี้จะได้ไม่ต้องเดินเข้าครัวไปไกลนะคะ แล้วก็นี่ก็คือชิงช้าไม้ที่สั่งซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะคะ เราก็ยกมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปวางไว้ริมคลองแบบนี้นะคะ เอาไว้นั่งเล่นชิลๆดูลูกถีบเรือนะคะ เออ แล้วก็ได้เวลานะคะ ปล่อยน้องปลาคาร์ฟแล้ว เพราะเมื่อกี้เราเอาน้องแช่น้ำไว้ปรับอุณหภูมินะคะ แล้วก็เทน้องลงค่ะประมาณ สาม เดือนนะคะ ส่งน้องไปเรียนหนังสือก่อนนะคะ สาม เดือนน้องกลับมาน้องจะเรียนจบปริญญาตรีพอดี แล้วก็จะแหวกว่ายในธาราตัวใหญ่นะคะเพราะตอนนี้ซื้อน้องมาเนี่ยตัวประมาณเท่านิ้วก้อยค่ะทุกคน สามร้อย ตัว แต่คาดว่าอาจจะไปซื้ออีกเรื่อยๆนะคะ เพราะอยากให้น้องแหวกว่ายเต็มบ่อนะคะมันจะได้ดูสวยสดงดงามอร่ามแท้ลายตะลึงแต่ว่าตั้งแต่ปล่อยน้องไปก็ไม่เห็นน้องแหวกว่ายขึ้นมาอีกเลยค่ะ ใจหายแวบนะคะ เหมือนฉีกเงินทิ้งลงไปในลำคลอง แต่ว่าคุณบีบอกว่าประมาณ สองสาม เดือนนะแม่ เดี๋ยวน้องจะว่ายขึ้นมานะคะ เพราะน้องตัวเล็กมากมันมองไม่เห็นจ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใจพร้อมใจพร้อมแม่จะรอหนูนะลูก สองสาม เดือนขึ้นมาทักทายแม่บ้างเดี๋ยวหายไปแบบนี้แม่ใจคอไม่ดีตั้ง สามร้อย ตัวนะคะ และนี่ก็เป็นมุมใหม่ค่ะที่ฉันเนี่ยให้พี่นะคะเขาผูกให้ค่ะฉันก็ไปซื้อเปมาที่สุพรรณเนี่ยแหละแก แล้วพี่เนี่ยเขาก็มาเอาเสาตอกให้ผูกกับต้นมะพร้าว โอ้บอกเลยว่า ธรรมชาติธรรมใจ feel มาก feel chill good ไม่ไหวจ้ะแม่จ้าและตัดภาพมาดูบรรยากาศในครัวริมคลองของเราบ้างก็มีคุณไซซี่กับคุณบีบี้นะคะกำลังนะคะจัดระเบียบของครัวค่ะเพราะเราเนี่ยขนของมานะคะก็เริ่มเอาของเก็บเข้าที่แล้วก็ได้เวลาทำอาหารเย็นแล้วค่ะเพราะว่าหิวโหยกันมากเหมือนไม่ได้กินอะไรมาสามเดือนกับอีกสี่วันนะคะตั้งแต่เช้านะคะจนถึงเย็นแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่ห้าโมงแล้วทุกคนจ๋าคุณทรายเขาก็ทำขนมจีนนะคะส่วนอีจอยกับคุณบีนะคะก็มาเก็บทำความสะอาดนะคะบนบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะต้องปูที่นอนนะคะเตรียมหมอนมุ้งให้เรียบร้อยนะคะก็แบ่งหน้าที่กันทำค่ะเพราะว่าเวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะคะทุกคนฉันก็มาเปิดหน้าตรงหน้าต่างประตูให้ลมมันเข้านะคะโอ้มุมนี้บอกเลยว่าพาโลนามิพาโรนามาสามร้อยหกสิบห้าองศาเปรียวเฟียดนะคะเป็นมุมที่สวยมากเหมือนภาพวาดเลยแกดูสิโอ้มันชิลมากแล้วลมแรงตีหน้าเลยค่ะโอ้หุ้ยนี่ไปยืนสูดอากาศนักแอคท่าถ่ายรูปเป็นมุมที่สวยเฮ้ยสวยเว้ยนะอ่ะได้เวลานะคะปูที่นอนหมอนมุ้งแล้วเพื่อทำการพักผ่อนหย่อนใจในค่ำคืนนี้อันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่นะคะทุกคนจ๋าที่นอนประมาณ ห้าถึงหก ฟุตนะคะเดี๋ยวเรามาแกะนะคะพลาสติกออกแล้วก็ทำการปูที่นอนใส่ปลอกหมอนนะคะให้เรียบร้อยค่ะแต่ห้องนี้นะคะเราจะเป็นห้องนอนของเรานะคะกับลูกและผัวจ้ะนะเตียงเดียวไม่พอเราก็เลยซื้อนะคะที่นอนเสริมมานะคะเพื่อความสะดวกสบายนะคะเพราะลำพังนอนเบียดกันสี่คนพ่อแม่ลูกกูว่าไม่น่าจะได้นอนนะคะโอเคค่ะปูที่นอนเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปแกะเบาะที่เราซื้อมาประมาณห้าฟุตนะคะเพื่อเอามาสำรองไว้ในห้องนอนต่างๆค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ญาติโกโหติกาจะมาสิบกว่าชีวิตค่ะไม่สามารถนอนเตียงพอแน่นอนนะคะอาจจะต้องมีนอนเต็นท์กันบ้าง สี่ถึงห้า คนนะคะแล้วก็อาจจะนอนที่โถงหน้าบ้านโถงหน้าบ้านคืออะไรโถงกลางบ้านจอยนะคะและนี่ก็คือนะคะที่นอนที่ซื้อเพิ่มมาห้าฟุตนะคะน่าจะเป็นอีพ่อนอนแน่ๆเลยตรงนี้นะจ๊ะอ่ะแล้วก็ปูผ้าให้อีกหนึ่งทบนะคะทุกคนจ๋าหมอนคงถอนข้างต้องมาประบ้านฉันเป็นบ้านที่ติดหมอนข้างมากไม่มีหมอนข้างนอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารย่อยค่ะนะคะเพราะกินน้อยค่ะทุกคนอ่ะและตรงนี้ก็รกชิบหายไว้ป่วงเลยนะคะหน้าบ้านโอ้ใช้เวลาเก็บประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเหนื่อยมากนะคะทีแรกคิดว่ามีบ้านสวนไว้พักผ่อนกูพักผ่อนกี่โมงบอกด้วยเพราะว่าตั้งแต่มานี่กูยังไม่หยุดเลยค่ะจัดบ้านไม่หยุดเลยนะคะหมอนก็ซื้อมาเหมือนเปิดรีสอร์ทเลยประหนึ่งว่าอันนี้คือเปิดรีสอร์ทหรือซื้อไว้พักผ่อนงงมากหมอนประมาณร่วมยี่สิบใบนะคะหมอนข้างไม่นับนะคะผ้าห่มผ้านวมมาแน่นค่ะนะคะแล้วก็ที่นอนเสริมก็มาแบบแน่นๆอนาคตรีสอร์ทได้เลยนะคะทุกคนอ่ะตัดภาพมาในครัวนะคะมาช่วยแอดมินกับคุณบีบี้นะคะหรือว่าคุณไซซี่ของเราแม่ครัวหัวป่าของเราเนี่ยเก็บนะคะแล้วก็จัดระเบียบห้องครัวให้มันเรียบเรียบร้อยๆนะคะจะได้รับประทานอาหารกันก็ค่อยๆเก็บไปนะคะเพราะว่าของเยอะแยะตะแปะขายหมูมากๆเลยนะคะแล้วก็กระดาษทิชชู่เนี่ยไม่รู้กูจะซื้ออะไรเยอะแยะงงมากค่ะประหนึ่งเปิดคาเฟ่รีสอร์ทอะแขกเยอะอะกระดาษทิชชู่นะคะเยอะชิบหายเลยค่ะเยอะจนไม่รู้จะเก็บตรงไหนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นม้วนนะคะเป็นตั้งเออซื้อเนี่ยดูดิในลังเนี่ยเห็นปะเยอะมากแล้วก็มีในม้วนตรงข้างหลังอีกแล้วก็มีก่อนหน้านี้อีกที่เก็บไปนะคะอืมเช็ดตูดก็คือประหนึ่งว่าขี้กันทั้งวันทั้งคืนนะคะจะกระดาษทิชชู่เยอะมากอะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวจัดระเบียบเข้าตรงเข้าตู้ให้เรียบร้อยตู้พี่เขาก็ให้มาเยอะพอสมควรนะคะก็สามารถเก็บของใช้ได้ค่ะทุกคนแล้วก็ได้เวลานะคะประกอบนะคะอาหารแล้วเมนูของเราวันนี้ก็จะมีกุ้งเผานะคะหมูกระแทะนะคะแล้วก็จะมีขนมจีนนะคะน้ำยาแกงป่าฝีมือคุณไซซี่กับคุณบีบี้ส่วนคุณจอยก็มาแอบทำไปอย่างนั้นแหละทำไม่เป็นหรอกค่ะทำปุ๊บนะแดกไปขี้แตกปั๊บค่ะนี่คือแม่ครัวหัวป่าของเราเป็นทุกอย่างแล้วนะคะทุกคนนะอ่ะระหว่างที่แม่ครัวทำอาหารนะดิฉันกับคุณบีบี้ก็อยากจะมานะคะนั่งเรือถีบนะคะเออก็ถีบเรือกันสองคนใช้เวลายี่สิบนาที ถีบไม่พ้นตัวบ้านสักทีนะคะ ถีบแม่งอยู่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าถีบไม่ไป <laughs> คือถีบไม่เป็นค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ถีบได้คือคุณทรายถีบนะคะ กูก็ประคับประหงมประคองนะคะ อีห่านี่ ถีบได้แค่นี้ไปหน้าไปหลังเดินหน้าเดินหลังอยู่แค่นี้ ยี่สิบ นาทีก็คือวนอยู่หน้าบ้าน ไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะ กูเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากนะคะ อีคุณบีก็ไม่ได้ช่วย support กูเลยนั่งขำอย่างเดียวนะคะ เอออ่ะกูก็ขึ้นฝั่งได้นะคะ คิดว่าต้องนอนในคลองแล้วล่าสุดนะคะ ก็มาแอปนะคะทำกับข้าวค่ะเอาจริงๆแล้วไม่ต้องให้กูทำหรอกตายมึงทำเองเหอะอีดอกเรียกกูมาทำไมเนี่ยนะคะ มันบอกว่าเออมาสร้างภาพทำอาหารหน่อยโอ้เขารู้ว่ากูทำอาหารไม่เป็นสภาพกูเนี่ยอืมทำอาหารอยู่บ้านสั่งไลน์แมนแดกอย่างเดียวจ้ะเออแล้วก็เดินมาเก็บแก้วนะคะ แล้วก็เดินมานั่งชิงช้าค่ะทุกคน เอ้ยบรรยากาศดีลมเย็นสบายมากเลยนะคะมันรู้สึกหิวใจสุดๆเลยค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดเลยนะคะ ที่ซื้อบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่ากระดีกระดาร่าเริงแจ่มใสซาบซ่ากระซุ่มกระซวยมากฉันก็จะพาแกชมบรรยากาศบ้านโดยการเดินไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง เพื่อให้ชมมุมบ้านต่างๆ และนี่มีเต็นท์ด้วยค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห มีเก้าอี้ปิกนิกด้วยนะคะ สวยบรรยากาศคือชิลมากนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะได้นอนเต็นท์แต่ที่รู้ๆคือแย่งกันนอนเต็นท์แล้วล่าสุดไม่มีใครนอนในตัวบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเขาอยากได้บรรยากาศชิลๆเต็นท์ก็นอนได้ประมาณ ห้า คนนะคะ อันนี้พี่ที่โครงการเจ้าของโครงการเขากางให้นะคะ น่ารักมากๆเลยและฉันนี่ฉันก็ซื้อแค่มาเอาไว้ตำส้มตำนั่งกินแบบว่าลูกทุ่งบ้านนาสตาร์บ้านทุ่งอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะได้เห็นคอนเทนต์คลิปนะคะ นี่นั่งแบบตกข้าวเหนียวส้มตำตรงมุมนี้นะคะแล้วก็จะมีไม้ดงไม้ดอกมาลงด้วยนะ ปีหน้าเจอกันอีกไม่กี่วันแล้วนี่อีจอยพูดเหมือนจะไกลมาก ปีหน้าไม้ลงไม้ล้อมผลมงผลไม้นะคะ ดอกมงดอกไม้นะอลังช่างเต็มสวนแน่นอนนะคะ แล้วก็เรือค่ะเรือในตำนานจำได้ไหมที่ซื้อมานะคะ แต่กูเอาไปพายในสระว่ายน้ำที่บ้านนะคะเพราะหวังว่าจะมีบ้านสวนมาสี่ปีแล้ว ซื้อเรือรอแล้วแต่บ้านสวนยังไม่มีตอนนั้นนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าดูๆแล้วกูว่ารั่วแน่นอนนะคะเพราะรูโบมากนะคะโบว่ารูกูแล้วล่าสุดนะคะ แต่ว่าถ้าพายไม่ได้ก็ปลูกสะระแหน่ไปค่ะทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศบ้านสวนนะคะ ในยามเย็นของเรานั่นเอง ชื่อบ้านสวนชวนฝันจอยจี้นะคะ และก็มีคนบอกว่าแม่เปิดรีสอร์ทเปิดบ้านพักตากอากาศเปิดคาเฟ่เหอะหนูอยากไปเยือน ตอนนี้ยังไม่มีความรู้ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกนี้เลยแก อย่างที่บอกถ้าเปิดคาเฟ่เมนูไข่ต้มไข่เจียวไข่ทอดไข่ดาวเท่านั้นแล้วก็มาม่าเป็นเมนูพิเศษเฉพาะวันอาทิตย์ส่วนน้ำก็เป็นน้ำเปล่าน้ำอัดลมนะคะน้ำโค้กน้ำสไปซ์เพราะว่าทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะคาเฟ่นี่ต้องแบบหลังๆเลยส่วนรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศอนาคตไม่แน่นะคะ อาจจะทำบ้านเพิ่มอีกประมาณ แปดร้อย หลังนะคะ เพื่อรองรับทุกคนที่มาเยือนนะคะ แล้วก็อาจจะต้องซื้อที่เขาเพิ่มข้างๆสองไร่นะคะ เพื่อขยายที่จอดรถนะคะ เพราะว่ารถทัวร์รถบัสมาแน่นอนนะคะ ทุกคน ใครสนใจก็มาซื้อที่ว่างๆข้างๆบ้านจอยมาเป็นเพื่อนบ้านกันนะ พี่เขาขายอยู่สองไร่นะคะ ส่วนใครรอพื้นที่พร้อมบ้านนะสำเร็จรูปเหมือนจอยก็ปีหน้าค่ะเขาเปิดขายอีกหนึ่งหลังนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามจอยเลยนะคะ มาเป็นเพื่อนกันเนอะมาพายเรือนะคะร้องเพลงอังกอร์พร้อมกันค่ะ และนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งที่ฉันยกเก้าอี้มาจากกทมกันเลยทีเดียวเป็นเก้าอี้ชิงช้ายกเยกเอยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคลองหมาหางงอกอดคอยกเยกนะคะ แล้วคุณไซซี่นะคะ ก็ยังทำขนมจีนไม่เสร็จผ่านไปเจ็ดวันเก้าคืนแล้วนะคะ ได้แดกกี่โมงก่อนนะคะ เขาก็บอกว่าเขาต้องต้มตีนให้เปื่อยค่ะ มันจะได้แบบว่าละลายในปากและติดคอนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือพืชผักสมุนไพรนะคะ ที่มีอยู่หลังบ้านมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชายโยโหยิวนั่นเองนะคะ อนาคตก็เออจะมีนะคะเออผลไม้รากไม้อีกเยอะแยะมากมายมาปลูกนะคะ ทุกคน อี พี หน้าจะพาทุกคนมาร้องเพลงอังกอร์พร้อมกันตอนเช้านะจ๊ะ